Launching smoke.
นี่ทำไม เอ บี เอ มันแกว่งอย่างวะ บี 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 โอ้โห เย็ดแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Launching smoke.
โอ้ไม่ไหวว่ามันเกินไปแล้ว
ไอ้ฝั่งนู้นเลเวลเยอะจังวะ
Smoke's down.
ปวดไงเล่นเยอะด้วยมั้ง
อุ้ยอันเลดแม่งเจอแต่เลเวลเยอะๆเลยวะ แรงไปยังเป็นเจอ
Spike planted.
Enemy down.
วิทยาศาสตร์เลย
เอาคอมหัวว่ะ
Goner.
เอาไหมครับเฮ้ย
เฮ้ย
Three.
เชี่ย
เอาใหม่เขาเทพเจ้าเอ้ยไอ้ไอ้ลบเจ็ดสิบแปดลบเจ็ดสิบแปดลบเจ็ดสิบแปด
โอ้ฟักเหี้ย มันวางวาร์ปไว้ไอ้เหี้ย
Last player standing.
เฮ้ยหลัง
ซ้ายซ้ายวับซ้าย
The sky.
เออสวย เอาใหม่ครับ
One enemy
เฮ้ย
เฮ้ยไหวเหรอ
ไม่ครับ เฮ้ยหลังหลัง
ไอ้ จะบอกนะว่าโอ้
โอ้ my god ดีทีเกต
โคตรเชี่ยเลย